สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูนนทภักดิ์นะครับ ในวิชาชดเชยคณิตศาสตร์ วันนี้ในการเรียนชดเชยคณิตศาสตร์นะ เราจะมาดูเทคนิค การคูณ ด้วยจำนวนที่มี 9 นะครับ อย่างเช่น 9 99 999 9,999 นี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ทุกคนอาจจะงงว่าเราเพิ่งเรียนบวกกับลบเอง แล้วทำไมถึงเป็นเทคนิคการคูณอีกแล้วนะครับ คราวนี้เราจะใช้การลบนี่แหละเข้ามาช่วยเนาะ ไม่ใช่ใช้การคูณเลย มาลองดูกัน ตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆก่อน 547 คูณ 9 เท่ากับเท่าไหร่ ปกติเราก็ต้องตั้งคูณเนาะ แล้วก็เอา 9 คูณทีละตัวนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคพิเศษเนาะ ก็คือวิธีการให้เราเขียนโจทย์มาก่อน เสร็จแล้วถ้ามี 9 1 ตัว ก็ให้เติม 0 1 ตัวเช่นกัน แบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เราลบด้วยตัวมันเองก็คือ 547 นั่นเอง ทันกันไหม ขั้นตอนแรกให้เราเอาโจทย์นะครับ มาเติม 0 ก่อน จำนวน 0 ก็คือจำนวน 9 นะครับ เสร็จแล้วก็ลบด้วยตัวมันเอง ทีนี้เราก็ลบธรรมดาเหมือนที่เราเรียนกันไปแล้วเนาะ 0 ลบ 7 ไม่ได้ ยืม 7 ตัวนี้มา 7 ตัวนี้เหลือ 6 0 กลายเป็น 10 10 ลบ 7 ได้แล้วเหลือ 3 6 ลบ 4 เหลือ 2 4 ลบ 5 ไม่ได้ ยืม 5 เหลือ 4 แล้วก็ 4 กลายเป็น 14 นะครับ 14 ลบ 5 ได้ 9 4 ตัวเดียวคือลบ 0 เนาะ ก็คือ 4 นั่นเอง นี่เสร็จแล้ว 547 คูณ 9 ถ้าใครไม่เชื่อ ลองมาพิสูจน์กันดูนะ 504 ไม่ใช่ 547 คูณ 9 เท่ากับ 4923 เห็นไหม เป๊ะๆ เหมือนที่เราดูเลยนะครับ นี่ ไม่ต้องตั้งคูณเลยเห็นไหม ทีนี้ ข้อแรกเสร็จไปแล้ว ลองดูข้อต่อไป ตัวอย่าง 2 ลองคูณ 99 กันบ้าง 148 คูณ 99 เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ เหมือนเดิมถ้าเป็นคูณนี่ต้องคูณ 9 2 หลักเลยนะ แต่ว่าเราจะไม่คูณนะครับ เราจะใช้เทคนิคการลบเข้ามาช่วยนะ ก็เป็นเอาโจทย์มาเขียนก่อน 148 9 มี 2 ตัว ก็ต้องเติม 0 2 ตัว ลบด้วยตัวมันเองก็คือ 148 นะครับ อย่าลืมเขียนหลักให้ตรงนะ อ่ะ ทีนี้ลองมาลบดู 0 ลบ 8 ไม่ได้ยืมมา 0 ไม่มียืมอีก 8 ตัวนี้เหลือ 7 0 ตัวนี้กลายเป็น 10 เพราะว่ายืมมา แต่แล้วโดนยืมอีกทีนึงก็เลยกลายเป็น 9 0 ตัวนี้กลายเป็น 10 นะครับ 10 ลบ 8 แล้วเหลือ 2 9 ลบ 4 เหลือ 5 7 ลบ 1 เหลือ 6 14 ตัวนี้ไม่มีใครก็แปลว่ามี 0 เนาะ 4 ลบ 0 ได้ 4 1 ลบ 0 ได้ 1 นะครับ ก็ตอบ 14,652 แบบที่ไม่ต้องคูณ 99 เลย ไม่เชื่อลองดูอีกรอบหนึ่ง 148 คูณ 99 เท่ากับ 14652 เป๊ะๆเลย เห็นไหม ไม่ต้องคูณยืดยาวให้เสียเวลานะครับ ถ้าเป็นคูณด้วย 99 หรือว่า 999 9,999 ก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับ ก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะให้พวกเราลองทำแบบฝึกหัดนะครับ เอาโจทย์มาตั้งแล้วก็เติม 0 ตามจำนวน 9 ที่เราคูณนะ ถ้าเป็นคูณ 9 ก็เติม 0 1 ตัว คูณ 99 ก็เติม 0 2 ตัว ถ้าคูณ 999 ก็เติม 0 3 ตัว แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ลบด้วยตัวมันเอง แค่นี้เองเนาะ ก็จะได้คำตอบแล้วไม่ต้องคูณยืดยาวนะครับ อ่ะ ทีนี้เป็นตาของพวกเราแล้วนะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด สำหรับชดเชยนี้ทำได้หลายวิธีเลย ทำใส่กระดาษก็ได้นะครับ ทำใส่สมุดคณิตไปเลยก็ได้ หรือว่าจะทำในโทรศัพท์หรือทำในคอม แล้วก็แคปรูปส่งในอัลบั้มก็ได้เนาะ อ่ะ 1258 คูณ 9 ข้อ 2 498 คูณ 99 ข้อ 3 12,457 นี่เลขเริ่มเยอะ คูณ 999 ถ้าคูณธรรมดานี่ตายแน่นะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายเอาเป็น 234 คูณด้วย 9,999 แล้วกันนะครับ แสดงวิธีทำด้วยนะ แสดงวิธีทำนะครับ ก็คือปากกาค้าง แอะ โอเค สักครู่ปึ๊บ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  โอ เค แสดงที่ทำด้วยนะครับ ก็ทำเหมือนที่คุณครูทำเนาะก็คือ เติม0ตามจำนวน9เนาะแล้วก็ลบด้วยตัวมันเองให้คุณครูดูด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้สำหรับวิชาชดเชยคณิตศาสตร์นะอย่าลืมทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปหรือว่า แคปหน้าจอ ส่งลงไปในกลุ่มด้วยนะโอเคนะครับไปเจอกัน คราวหน้าจะเป็นอะไรค่อยๆว่ากันนะโอเคสวัสดีทุกคนครับ